ดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่า บุปชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์นะครับ สวัสดีครับคณะทัวร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ไกลแค่ไหนก็ไปทัวร์นะครับ ซึ่งทริปนี้นะครับเราก็จะไปเราก็จะเดินทางกันไปเดินป่าที่ ม่อนจองนะครับดอยม่อนจองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราและทีมงานนะครับ ขอพาขอพาคณะทัวร์ทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเดินป่า ชื่นชมธรรมชาติ ที่ดอยม่อนจองนะครับ กับบรรยากาศสุดอลังการ ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ สร้างสรรค์ขึ้นมา แล้วก็ธรรมชาติแต่งแต้มสรรสร้าง ความมหึมาแห่งขุนเขา แล้วก็แห่งขุนดอยสลับซับซ้อนนะครับ เป็นทุ่งหญ้า ไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ ที่เป็นจุด ชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกนะครับ แล้วก็ที่สวยงามครับก็คือดอกกุหลาบพันปีนะครับ ซึ่ง แล้วก็จุดนอนจุดกลางเต็นท์นอนนะครับ ที่ผาหัวสิงนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ไฮไลท์นะครับ แล้วก็มี มีจุด จุดชมวิวที่ดีนะครับ แล้วก็จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและที่พระอาทิตย์ตกครับ แล้วที่นอนนะครับท่ามกลางธรรมชาตินะครับสามวันสองคืนนะครับ โปรแกรมทัวร์เดินป่าแคมปิ้งนะครับ หรือว่า ในดินแดน ม้าเทวดานะครับ ป่าอมก๋อยจังหวัด เชียงใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับ รายละเอียดในการเดินทางไปสู่ม่อนจองนะครับ จังหวัด เชียงใหม่นะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ คณะทัวร์นะครับ พร้อมกันที่สนามหลวงนะครับ โดย โดยรับการต้อนรับและสิ่งและอำนวยความสะดวกนะครับ ออกเดินทางโดยรถตู้ปรับอากาศนะครับ ที่มุ่งหน้าสู่อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ครับ หลังจากนั้นขอให้ทุกท่านพักตามอัธยาศัยนั่นเองครับ แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เช้าตอนในตอนเช้าครับ เราจะถึงกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ได้รับประทานอาหารนะครับ และหลังจากรับประทานอาหารนั้นครับ เราจะปล่อยให้เราจะให้ทุกท่านนะครับ ซื้อเสบียงแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เพิ่มเติมแล้วก็ ขึ้นรถนะครับ ไปไปยังหน่วยมูเซอร์นะครับ และลงทะเบียนติดต่อคนนำทางและลูกหาบนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อนะครับ เป็นชุดเดินป่า แล้วก็รถที่จะขึ้นไปนะครับ จะเป็นรถ โฟร์วีล นะครับ ระยะทางขึ้นไปนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ขอไปครับ ระยะทางขึ้นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ พอถึงจุดสิ้นสุดทางรถนะครับ ก็เป็น จุดเดินเท้านะครับ ระหว่างที่ทุกท่านถึงจุดเดินเท้านะครับ เราจะให้ทุกท่านนะครับ รับประทานอาหารกลางวันนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ เราจะให้ทุกท่าน เดินขึ้นไปบนดอยนะครับ ระยะเวลาระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ แต่ระหว่างสองข้างทางนั้นจะมีธรรมชาติให้ทุกท่านได้ดื่มด่ำนะครับ แล้วก็ มีทุ่งหญ้า ให้ความสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ระยะเวลาสามเอ่อห้ากิโลนะครับ เราจะใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงนะครับ ในการเดินขึ้นไปถึงยอดนะครับ เอ่อ เนี่ยระยะเอ่อระหว่างเวลาที่เราขึ้นไปนะครับ เราจะชมกล้วยไม้นะครับ เขาเรียกว่า หรือดอกไม้ที่หายากครับ เช่นรองเท้านาลีอินทนนท์นะครับ ซึ่งเอ่อเป็นจุดพอถึงจุดตั้งแคมป์นะครับ หลังจากทุกท่านขึ้นขึ้นถึงบนยอดดอยนะครับ เราจะให้ทุกท่านนะครับ กางเต็นท์แล้วก็นำทุกท่านนะครับไปชมกับ พระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็ รับรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็ จะปล่อยให้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ แล้วก็เช้าวันที่สองนะครับ เราจะทำเราจะนำทุกท่านนะครับ ไปปลุกไข่แดงกันครับ ปลุกไข่แดงในที่นี้ก็หมายถึงว่า พาเราไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พอพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้นบวกกับเมฆครับ จะทำให้เหมือนรูปร่างเหมือนคล้ายๆไข่แดงในไข่ไข่ดาวนั่นเองครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับ ได้ชื่นชมกับทะเลหมอกบนสันดอยนะครับ เราก็จะพาทุกท่านนะครับ กลับมารับประทานอาหารนะครับ พอสายๆนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ พาเดินไปตลอดทางครับ เพื่อไปที่ผาหัวสิงนะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่นี่นะครับ แล้วก็ ตอนตอนกลางวันนะครับ เราก็จะ ทำการรับประทานอาหารกันที่นี่นะครับ ที่ผาหัวสิงนะครับ เพื่อดูแล้วก็ได้ดูและชม ดอกกุหลาบพันปีครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันที่ผาหัวสิงนะครับ เราจะนำทุกท่านนะครับ เดินลงมาที่ หมู่บ้านมูเซอร์ดำนะครับ อาบน้ำปะแป้งนะครับ แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับในช่วงเย็นวันนี้ครับ แล้วก็เช้าวันกลับนะครับ เอ่อบางคนก็จะอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากลุกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากบรรยากาศที่ เย็นนะครับ แล้วก็เงียบ เหมาะกับการ ตั้งแคมป์แล้วก็พักผ่อนนะครับ ในตอนเช้านะครับ เราก็จะพาทุกท่านนะครับ ที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วครับ ขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งนะครับ ก่อนกลับ ที่ ดอยหัวสิงนะครับ คือใกล้ๆกับผาหัวสิงนั่นเองครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับ เก็บบรรยากาศแล้วก็ ผ่านดงดอกกุหลาบพันปีนะครับ หลังจากนั้นช่วยกันเก็บแคมป์นะครับ เก็บเต็นท์นะครับ แล้วก็เดินจากดอยม่อนจอนะครับ ใช้เวลาระยะเวลาทาง ระยะเวลาเดินนะครับสองชั่วโมง แล้วก็นั่งรถโฟร์วีลนะครับ กลับมายังหน่วยหมู่เซอร์นะครับ เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าและรับประทานอาหารกลางวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะ กลับสู่กรุงเทพนั่นเองครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ผู้ควบคุมยานพาหนะนะครับ ที่จะพาทุกท่านไปในทริปครั้งนี้นะครับ ชื่อคือพี่กุ้งนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยยานพาหนะนะครับ ที่ ที่ไปกับพวกเรานะครับ ก็คือชื่อพี่อาร์มนะครับ คือทั้งสองเนี่ยครับ มีประสบการณ์นะครับ มากกว่า สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ กับผมนะครับ สตาฟต้องนะครับ หรือว่า นาย Chatchawan Piamyoo นะครับ หรือว่าเรียก ไกด์ต้องก็ได้นะครับ จะมีหน้าที่คอยให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็คอย take care ดูแลทุกท่านนะครับ ในตลอดการเดินทางครับ สิ่งอำนวยความสะดวกบนรถเมล์นะครับ เป็น บนรถนะครับ ก็จะมี มีปรับเป็นรถเป็นรถตู้ปรับอากาศนะครับ แล้วก็ทะเบียนป้ายทะเบียนนะครับ สองสี่เก้าเก้านะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ รถสีบรอนซ์เงินนะครับ เบาะนะครับ สามารถปรับเอนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แต่ว่าทางที่ดีนะครับ เราให้ปรับเพื่อไม่ให้โดนคนข้างหลังจะดีกว่านะครับ แล้วก็ เราจะมีผ้าห่มนะครับ แล้วก็หมอนรองคอให้ทุกท่านนะครับ อันนั้นสามารถเก็บกลับไปได้นะครับ แล้วก็ข้างๆของท่านนะครับ ดู ลองก้มมองตรงที่นั่งนะครับ จะมี ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอาไว้นำเอ่อเอาไว้เพื่อชาร์จแบตได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการ เข้าห้องน้ำนะครับ ก็สามารถเรียกได้ครับเอ่อสามารถบอกผมได้นะครับ เพราะว่าทางรถตู้ของเราไม่มี ห้องน้ำให้บริการนั่นเองครับ แล้วก็ หลังจากนี้นะขอให้ทุกท่านนะครับพักผ่อนตามตามอัธยาศัยครับผมขอบคุณครับ